สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู ความเฮงความปังของคนลัคนาราศีตุลในปี 68 นะคะ คุณจะเฮงคุณจะปังในเรื่องใดนะคะ คนลัคนาราศีตุลในปี 68 นี้ คุณจะเฮงคุณจะปังในเรื่องใด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ สามารถที่จะ รับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูดีกว่า เรื่องเฮง เรื่องปัง เรื่องเด่น เรื่องดังของคุณเนี่ยค่ะ ในปี 68 นี้ คืออะไร King of Swords ตำแหน่งยศศักดิ์ อำนาจ ที่อยู่ในมือ บางคนอาจจะได้ขยับขั้นเป็นนายพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนทำงานสายทหารก็ดี ตำรวจก็ดี คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงสูง หรืออาจจะเป็นพวกอธิบดีกรมต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ 7 เหรียญ 6 เหรียญ 2 เหรียญ แลดูในเรื่องของ The Wheel of Fortune การเงินถ้าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมีการใช้เงินเก่าเนาะในการมาหมุนซ้ายหมุนขวา รอเงินที่จะหมุนวนเข้ามาเป็นละลอกละลอก พูดง่ายๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็แค่แบบ หมุนเงินได้ไปตามสภาวะเศรษฐกิจ คือว่าเอานะไม่อดตายแหละ ถึงมีหนี้สินก็ หมุนซ้ายหมุนขวาได้กำลังจะไม่รอดก็มีบุญเก่าหนุนนำ มีคนนู้นมาช่วยที มีคนนี้มาช่วยที กู้ทางนู้นมาโปะทางนี้ที ก็คือได้ตลอดถูกไหมคะ แต่ว่า ในปี 68 นี้เหมือนว่าโชคลาภกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย อันนี้เป็นโชคลาภนะ มันได้หมุนวนเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เรื่องของมรดกทรัพย์สิน คุณมีเกณฑ์นะ จะได้มรดกทรัพย์สินผืนงามงามมา หรือจะได้ขายได้ซื้ออสังหาที่มันมีมูลค่าเยอะๆนะคะ มูลค่าสูงๆนะคะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำงานอะไรเกี่ยวกับพวก อสังหา พวกโภคทรัพย์ต่างๆอ่ะ พวกที่ดินเอ่ย บ้านช่องเอ่ย รีสอร์ทเอ่ย ร่วมกับคนใหญ่คนโตก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณ มีเงินก้อนเข้ามาจากอสังหาตรงนั้นก็ได้ หรือคุณมีเกณฑ์อาจจะได้ขายที่มีมูลค่าสูงๆ แปลนที่มันสวยๆทำให้คุณสามารถที่จะ ปลดหนี้ปลดสิน ที่คุณมีอยู่ ได้ การได้ปลดหนี้ปลดสินแม่หมอถือว่ามันเป็นความเฮงความปังอย่างหนึ่งนะ มันเหมือนกับคนเป็นหนี้เนาะ ก็เหมือนนกที่ติดแล้ว นกที่ติดอยู่ในกรงอ่ะ ไม่มีอิสระ ทำอะไรก็อึดอัดไปเสียหมด แต่ถ้าคุณหมดหนี้เมื่อไหร่นั่นหมายความว่าชัยโยโหหิ้วละชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยเนาะ ชีวิตแบบ โอ้ ได้พักผ่อนบ้าง ไม่ต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ตีสองตีสาม กุมขมับว่าจะหาเงินยังไงให้มันทัน ให้ทันได้ใช้แต่ละวันใช้หนี้แต่ละวัน ในปีนี้คุณจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ อาจจะมาจากอสังหาก็ดี อาจจะมาจาก การค้าขายที่ดินก็ได้นะคะ หรือ The Wheel of Fortune อาจจะเป็นโชคลาภ โชคลาภที่ไม่คาดฝันนะคุณอาจจะไปเล่นลอตเตอรี่มา หรือไปทำธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งกับใครมา แล้วมันเผลอๆฟุกๆได้เงินมานะคะ ได้เงินก้อนมาตรงนั้นก็ได้ แล้วมันจะทำให้คุณปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ ด้วยวิถีทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ The Chariot 5 ถ้วย 1 ถ้วยเนี่ย ในเรื่องของความรัก 3 เหรียญ <laughs> บางทีคุณอาจจะ ได้ปลดหนี้ปลดสินได้เริ่มชีวิตใหม่กับความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ คือคนที่มาปลดหนี้ให้คุณ คนที่มาพลิกชีวิตของคุณครั้งใหม่นะคะ มาช่วยให้คุณแบบ มีโชคมีลาภมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย หรือมาซื้อคอนโดหรูรีสอร์ทให้กับคุณอะไรก็แล้วแต่นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ พูดง่ายๆว่าเฮงปังในเรื่องของความรัก จะพบรักใหม่ รักที่สุขสมหวัง แต่รักของคุณครั้งนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเนอะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจ มีอำนาจ มีตำแหน่ง เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะ ต่างชาติต่างถิ่น ต่างศาสนาต่างวัยกับคุณได้หมดเลย แต่คนคนนี้เป็นคนที่นอกจากมีตำแหน่งงานที่สูงแล้วเนี่ย ยังเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหา รีสอร์ท ที่มันใหญ่ๆที่มันหรูๆอยู่นะคะ คนคนนี้ นี่แหละค่ะ คุณจะได้พบรักกับคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นนักทำธุรกิจ นักทำโครงการ นักเล่นหุ้น นักเล่นเทรด อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อมีเงินเยอะนะคะ ทรัพย์สมบัติก็แยะ ตำแหน่งงานก็ดีแหละ คุณจะได้สุขสมหวังกับรักคนนี้ จะเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้ หรือเป็นรักคนเก่าที่ return กลับมาก็ได้นะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า รักครั้งเนี้ยมันสุขสมหวังแล้วมันมาพร้อมกับ โภคทรัพย์มากมายไง ความมั่งคั่งความสุขสบายนะคะ ที่คุณจะได้มาเหมือนคนคนนี้เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือรางวัลแจ็คพอตในชีวิตของคุณอ่ะ รางวัลแจ็คพอตคุณอาจจะมากับคู่ครองคนรักก็ได้ไง นะ หรือถ้าอย่างที่บอกว่าคุณทำธุรกิจคุณร่วมลงทุนอะไรกับใครไว้อยู่ แล้วรอคอยเงินก้อนเนี่ย คุณก็จะได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปของการลงทุน หรือรูปของอสังหา มันจะนำพาให้คุณได้โชคใหญ่มานะคะ จนกระทั่งปิดหนี้ปิดสินคุณได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็เฮงปังในเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะเรื่องของอสังหาและเรื่องของความรักเนาะอีกสักหน่อยหนึ่งสิโอ้ The Judgment นะจบสิ้นบ่วงกรรม จบสิ้นกรรมเก่า จบสิ้น ไม่ต้องมาหมุนซ้ายหมุนขวาใช้หนี้ฝั่งโน้นทีโปะหนี้ฝั่งนั้นทีอีกแล้ว จบวิบากกรรมตรงนั้นนะคะ อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตคุณอ่ะ มันจบสิ้นละชีวิตผ่านบททดสอบแห่งความทุกข์ระทม ความเขาเรียกว่าชีวิตคุณเหมือนอยู่ในสมรภูมิรบ มาตลอดเนาะจบสิ้นตรงนั้นไปแล้วนะคะ ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คุณจะได้มีชีวิตที่สุขสบาย สุขสมบูรณ์ ต้องบอกว่าสุขสบายและสุขสมบูรณ์ทุกอย่าง <laughs> สิบไม้เท้าคุณไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยอีกแล้ว มันจบแล้วจบตรงนั้นไปแล้วนะคะ The Magician มันจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณเกิดขึ้น ได้คู่แบบปุบปับไม่คาดฝัน ได้โชคแบบปุบปับไม่คาดฝัน ได้ตำแหน่งงานที่ดีแบบปุบปับไม่คาดฝัน ทุกสิ่งในชีวิต ในปีนี้ มันเหมือนปาฏิหาริย์ที่เกิดกับคุณนะคะ ใครที่ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ไม่แน่ว่าปีนี้คุณอาจจะหันกลับมาเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ก็ได้นะ มันจริงๆถามว่าปาฏิหาริย์นะมันมาจากอะไรแม่หมอว่ามันมาจากบุญเก่าอ่ะ6 เหรียญ มาจากบุญเก่าที่คุณสั่งสมมา สั่งสมมาว่าวันหนึ่งเมื่อบุญคุณถึงแล้ว จุดตรงนี้ไอ้บุญที่คุณสั่งสมมา มันก็จะสนองมาหาคุณได้นะคะ แล้วในที่สุดปี 68 เนี้ยเป็นปีที่ กรรมได้ใช้จบแล้ว อย่างน้อยก็ 80% แหละค่ะ จบแน่ๆ แล้วถึงเวลาแล้วที่บุญเก่าจะหนุนนำแล้วบุญเก่าหนุนนำเข้ามาคือหนุนนำทั้งในเรื่องของความรักแบบจัดเต็มนะทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งในเรื่องของโภคทรัพย์อสังหาที่ดินบ้านช่องเงินทองนะคะ รวมถึงตำแหน่งงานนะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งงานแม่หมอมองว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้เดินทาง หรือได้โยกย้ายเพื่อไปรับตำแหน่ง หรืออาจจะไปทำงานตำแหน่งในถิ่นอื่นก็ได้นะคะ ที่อื่นแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตมากๆแหละค่ะ นะคะ เอาเป็นว่า มาเตรียมรับความเฮงความปังนะคะ ตามนี้เลยเนาะก็ยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ